Ostello Bello Grand Hotel นะครับ ที่มิลานเป็นโรงแรมที่น่าสนใจเป็นอย่างยิ่งขอแนะนำ
โรงแรมแห่งนี้นี่ตั้งอยู่ใจกลางเมืองเลยครับ ที่สถานีรถไฟกลางของเมืองมิลาน เดินทางสะดวกมากครับ ที่สำคัญก็คือว่าเราสามารถที่จะเช็คอินได้รวดเร็วเป็นโรงแรมที่เหมาะสำหรับคนหนุ่มสาวนะครับ มีที่เป็น co-working space อย่างนี้เป็นต้น คนไปพักส่วนใหญ่ก็เป็นคนหนุ่มสาว นี่ผมไปนี่ถือว่ารุ่นคุณปู่แก่สุดนะ แต่ว่าสะดวกสบายดีครับ ไม่ได้ว่าเฉพาะที่เป็นเฉพาะคนหนุ่มสาวอยู่กันเท่านั้นขนมนมเนยกล้วยส้มอะไรแอปเปิ้ลหรือว่าครัวซองอะไรต่างๆนี่มีให้รับประทานฟรีตลอดวันว่างั้นนะก็ถือว่าเป็นบริการที่ดีมากครับนะห้องก็เรียบร้อยอย่างดีพนักงานที่สำคัญนะครับมืออาชีพมากเลยครับนะยิ้มแย้มแจ่มใสทักทายตลอดเวลาไม่ใช่แบบฝรั่งทั่วไปอะไรเงี้ยนะแม้แต่แม่บ้านทำความสะอาดก็ยังยิ้มแย้มแจ่มใสน่ารักมากเลยครับ แม่บ้านนี่ก็ยังดูเป็นคนหนุ่มสาวเนี่ยครับ น่าจะมีการศึกษาพอสมควรเหมือนกัน ไม่ใช่แบบเพศแค่คนแก่มาทำงานอะไรเงี้ยนะครับ แต่ว่าการที่มีคนแก่ทำงานในที่อื่นก็ถือว่าเป็นสิ่งที่ดีนะครับ ทำให้คนแก่มีงานทำเหมือนกัน แต่นี่เป็นกรณีพิเศษที่แบบว่าคนทำงานทั้งหลายนี่ล้วนเป็นคนหนุ่มสาวทั้งนั้นเลย
ค่าเช่านะครับประมาณ สามพันสามร้อย บาท ไม่รวมอาหารเช้า แต่ว่ามีขนมครัวซองทุกอย่างให้กินฟรีอยู่ตลอดเวลาครับ คุ้ม